พระมหาทวีโพธิเมธีนะครับเจ้าอาวาส วัดพุทธปัญญาและเลขานุการเจ้าคณะอำเภอเมืองนนทบุรีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุข และอาสาสมัครประจำชุมชนนะครับได้สวมใส่ชุด PPE นำข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มและก็ยาสมุนไพร รักษาโรคนะครับจำนวน37ชุดไปมอบให้แก่ผู้ที่กักตัวอยู่ในบ้านนะครับภายในชุมชนใต้ทางด่วนชุมชนต้นตาลและชุมชนสิริชัยหลังกระทรวงสาธารณสุข เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนนะครับให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบโควิด -19 โดยทางพระมหาทวีโพธิเมธีนะครับท่านได้กล่าวว่าวัดพุทธปัญญาเป็นวัดเล็กๆที่อยู่ท่ามกลางชุมชนจึงริเริ่มโครงการเปลี่ยนทุนเป็นทานเปลี่ยนเทียนไขเป็นข้าวสารอาหารแห้งเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในครั้งนี้ เพราะวัดถือเป็นศูนย์กลางของชุมชนต้องมีบทบาทช่วยเหลือญาติโยมในภาวะวิกฤตเช่นนี้ และเพื่อเป็นกำลังใจเพราะเชื่อมั่นว่าเมื่อเขาได้รับกำลังใจแล้วพวกเขาก็จะหายซึ่งที่ผ่านมานะครับทางวัดพุทธปัญญาได้จัดโรงทานวัดพุทธปัญญาในพระดำริของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสุกลมหาสังฆปรินายกนะครับ โดยได้จัดไปแล้วนะครับถึงวันละ600 ถึง 1,000 ชุดเป็นประจำก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับกับทางวัดพุทธปัญญานะครับที่ได้ร่วมกันทำสาธารณสงเคราะห์ให้เกิดขึ้นนะครับสาธุครับ